สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ กับช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ อ่ะนี่ฮะ มาชม แตนขนอ้อยครับผม นี่ประมาณนี้ครับ คันหนึ่งก็น้ำหนักเกินเอ้ย น้ำหนักไม่เกินสิบห้าตันครับ ประมาณนี้ คันนี้ก็ เต็มที่เลยน้ำหนักอ้อยประมาณสิบสี่ตันรถก็ประมาณสองตันกว่าสิบหกตันประมาณนี้ แต่ก็มีแค่คันเดียวครับคันใหญ่คันนี้ คันข้างหลังก็ อ้อยสิบตันรถสองตันประมาณสิบสอง สิบสามตันครับไม่เกินนี้ แต่ก็ยังมีแต่ก็ยังไม่วายมีคอมเมนต์ว่าทำถนนพังครับน้ำหนักแค่นี้เอง บอกว่าทำถนนพัง สิบล้อรถเปล่า ยังน้ำหนักเยอะกว่ารถอีแตนขนเต็มคันอีกอะเออ แล้วมันเขาไม่ทำถนนพังเหรอแบบนั้นนะ โอ้ อีแตนคนแค่นี้เองบอกว่าทำถนนพัง โอ้งึดหลายงึดมากเลย เอ่อคอมเมนต์นะไม่ได้ว่านะครับแต่คอมเมนต์นะขอให้เป็นกลางนิดนึงครับ มีรถอย่างอื่นวิ่งเยอะแยะเหมือนกันเลยครับสิบล้อรถหกล้อรถพ่วงอะไรวิ่งกันจนอุตลุดไปหมดเลย นี่ คันนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วเนี่ย น้ำหนักแค่นี้ไม่ไม่พังแน่นอนครับ แค่สิบสอง สิบสามตันรวมรถอ่ะ อืม นี่ คันนี้เด็ดโฟร์วิล ทิดหมู อ๋อคุณสับก็กำลังนั่งพักอีกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ขึ้นสับต่อ ทางก็ทำใหม่เลย ดันใหม่ๆเลย เกือบหมดแล้วครับ เลยประมาณสัก ยี่สิบกอง ยี่สิบสามสิบกอง เดี๋ยวจะได้ดูความแรงกันแล้ว นี่ตู้คะแนนสบายเลย ใจเวิร์ดหรอ โฟวิวโฟวิว นักเกียร์โฟวิวนู่นตราวะ เกียร์เหรอ โอ้ยอืม ฮะ
อันนี้ดอก
ไหน
ได้เค้กกี่ดอกถึง ดอกถึง
นะ
เดี๋ยวได้เค้กกี่ดอก
ดอกเว้ย
ចូលទេก็ได้ ได้เกียร์หนอฟุ้งเสกาหนอ
นี่นี่
อืม
เออ
อะไรกี่คำไม่จูด
ได้ ได้เลย
ก็ถืออะไรกี่คำไม่จูด
นี่แต่ไม่กูเคาะไม่เจีย โอ้รถขีบวิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อนั่นน่ะแล้วสับว่ากระเดาละ นี่ครับคันนี้แปดล้อครับ ตอนนั้นเป็นเพลาหกล้อข้างหลังอีกล้อหนึ่ง แปดล้อครับอนาคตจะทำเป็นสิบล้อเลย นะ ข้างหลังแปดล้อแล้วก็ข้างหน้าอีกสี่ล้อ เลี้ยวสี่ล้อไปเลย เออนั่นแหละแบบนั้นแหละ โอ้เดี๋ยว เขากำลังนั่งพักอยู่ครับ ถ้าพักปุ๊บก็ขึ้นอีกทีก็น่าจะเสร็จเลยครับเพราะว่าเหลือนิดเดียวเอง ก็เดี๋ยวเราติดตามความแรงคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ